สวัสดีครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับนี้อยู่กับคุณพิสารนะครับ เป็นพนักงานเซลล์ของโชว์รูม Triumph Phitsanulok นะ วันนี้เราจะมาถ่ายทำที่มาดูกิจกรรม Demo Day ของ Triumph Phitsanulok นะ มาจัดที่ร้าน Locker ครับ วันนี้เอ่อคนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้คุณสารจะมีของที่ระลึกมีอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ลงทะเบียน test drive ครับ
อ่า
รับกาแฟฟรี
อ่าลงทะเบียน test drive แล้ว
รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว
รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วเลยนะโหแล้วเครื่องดื่มร้าน Locker นี่กาแฟเขาอร่อยมากเลยนะมีของมีของที่ระลึกก็มีกาแฟมี voucher ลดราคาเครื่องดื่มเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีมีรุ่นอะไรมาให้ลองขี่มั้งครับวันนี้
ที่เอามาให้ test วันนี้จะมีเป็น Speed สี่ร้อย ครับ
อ๋อ Speed สี่ร้อยอ่า
Speed สี่ร้อย แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับ
อ๋อ Daytona โอ้โห
Daytona หกหกศูนย์
ตัวนี้เป็นสปอร์ต full fairing ที่กำลังมาแรงมากเลยนะตอนนี้
เป็นสปเป็นสปอร์ตเลยครับ
เออเป็นสปอร์ตเต็มเหนียวเลยนะตัวนี้
เป็นสปอร์ตเลย ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็น
อืม อีกคันหนึ่ง
Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ครับ
Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะอ๋อก็เรียกได้ว่ามีแต่โมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว
ครับ ใช่ใช่ครับ
มาทางนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
โหดีจังเลย แล้วก็ที่โชว์รูมเนี่ยยังมีอ่ามีอีกหลายรุ่นใช่ไหมที่นี่ให้ได้ลองขี่อืม
มี ครบ เอ่อเกือบทุกรุ่นครับ
อ๋อเกือบทุกรุ่นนะ
มีให้ทดลองเกือบทุกรุ่นครับ
ก็โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะเขาจะมีอีกหลายโมเดลมากนะครับที่ให้ทดลองขี่อ่ะแล้วก็สามารถไป test drive ได้ทุกวันนะแต่ก็คือลองทักไปที่โชว์รูมเขาก่อนนะเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดใครสนใจรถนะก็ลองเข้ามาคุยที่โชว์รูมได้ครับเพราะว่า Triumph เนี่ยเขามีโปรโมชั่นมี voucher ตลอดนะ
ใช่ครับ
ต้องลองเข้าไปคุยดูนะใช่ไหมครับคุณสาร
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็เห็นเร็วๆนี้กิจกรรม ดี จี อาร์ เนี่ยจะมีวันที่เท่าไหร่นะครับของเรา
วันที่สิบเก้าครับ
วันที่สิบเก้าพคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะใครสนใจที่จะร่วมมาขับขี่มอเตอร์ไซค์รณรงค์งานการกุศลระดับโลกกันนะครับต่อต้านมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็โรคฆ่าตัวตายในในคุณผู้ชายนะเดี๋ยวพบกันวันที่สิบเก้าพคครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณสารมากนะครั
คร บ คัรับ
บโอเคแล้วเดี๋ยวใครสนใจนะรถของ Triumph Phitsanulok ก็โทรไปเบอร์ในคลิปได้เลยนะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ